อ๋อ
ว่าตรงนี้หน่อยยาก น้ำแล้วมันงั้นสีขาวเดือดจะเต็มสระเลย อยู่ไปแล้วลูกพี่
อืม
ลูกน้องวะ
ใจเย็นลุงพี่ใจเย็นลุงพี่ โอเคฮะ ตอนนี้คุณแม่ก็จะพาเรา ไปเดินทัวร์นะ ว่าเราจะจัดการบริหารน้ำอะไรยังไงนะฮะ
แม่จะเอาพี่ละน้ำขึ้นมาถึงให้มันไหลลงไปพุ่นนะ
นู่นไหลไปนู่นนะ
นี่แม่เสียบไว้แล้วล่ะ นี่ไงเราเสียบไว้ไงทีนี้เราเอาท่ออุ้ยน้ำมันหลุดออกตรงนั้นเราเอาท่อหันมาทางนี้ดีกว่าเนี่ยเนาะหันมาทางแม่อยู่เนี่ย
เขาว่าอยู่
แล้วก็
ครับผม
ไปหยิบท่อนู้นมาสักสองท่ออ้อมมาทางนี้เปียกด้วยนะ
โอเคฮะเขาอยากเปียกพอดีว่าอากาศร้อน
เรามองนู้นมันจะไหลลงไปนี้ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
เราหาทิศทางจ้ะ
โอเคครับ
โอ้มันรั่วตรงนั้นมันแรงมากขนาดรั่วได้เนี่ย
ขนาดรั่วยังไปถึงนู่นนะเกือบถึงข้อควาย
โอ้ เอาเอามาสองท่อถึงไหม สองท่อนนะ
ถึงอยู่ฮะ ครับผมเดี๋ยวครับเอาแป๊บนึง ดูนะน้ำใสมากเลยครับผม
อยู่ที่นาผมนะครับนู่นครับเจาะเรียบร้อยแล้วครับนั่นไงพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
เนี่ยก็โซลาร์เซลล์นะ นี่พลังงานแสงอาทิตย์ดู
ไปไปอีกท่อหนึ่งไปอย่ามันไหลลงนี่เกินไปมันไปท่อมันยาวไปถึงนั้นอีกท่อท่อนเดียวอีกท่อนเดียว
โอเคครับผม ครับผม ว้าวโคตรใสเลยทุกคน
เราทำใหม่นะครับปรับปรุงเพื่อที่จะไว้น้ำให้วัวกับควายตรงนี้
นี่คือสระหน้านาแล้วนะฮะ แล้วก็ถ่ายด้วยเลนส์ ultra wide
เนี่ยทีนี้ไงครับเนี่ยเห็นไหมมันง่ายๆ
ครับผม
คือเราอ้อมไปตรงนู้นใช่ไหมเราไม่อ้อมก็ได้นี่
ใช่
เราอ้อมมาตรงนี้มานี่เราลงนี่เลยเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้เราก็ปลูกไงก็เสร็จ
ปลูกสิ่งปลูกของปลูกหมี
มันก็เดินไปไม่ได้อยู่แล้ววัวเพราะมันสิ้นสุดตรงนั้นเอง
โอเคฮะ
นี่อ้อมมานี่ใช้เสาไม่กี่ต้นเองแล้วก็ปลูกเลยทีนี้นะ
เขาว่าอยู่
เออนี่ใช้เสาไม่กี่ต้นไปถึงนู่นเลยก็ได้
แม่สมมติว่ามันนี่เดี๋ยวมันกินปุ๊บมันลงน้ำปั๊บขึ้นไปกินเลย
เอาเราไปรอนั่งอยู่ร่มรอมาเลย
โอ้ยรอจับมัน
รอจับไปเลยอ่า นั่นแหละ เนี่ย ทีนี้เราอยากอ้อมกับกั้นสระหลวงเราก็อ้อม ใช่ไหมล่ะออกไปข้างหน้า
ครับผม yes
เนี่ยเห็นไหมดินใหม่ๆอย่างเงี้ยเอามาลงเลยต้นกล้วยนะมันจะได้สวย
ใช่
เนี่ย
ออมก็ออมแป๊บเดียวแหละไม่พอสิบนาทีหรอก
อืมเพราะอ้อมเราก็ เอาเสาเอาอะไรแถวๆนั่นแหละ
ตรงนี้เขาอยากให้เป็นสระว่ายน้ำของครับแม่น่าจะสนุก เราจะมาปรับแต่งแล้วก็ดีไซน์กันอีกนะ
แต่มันลึกนะลึกมาก
ครับผม
แต่ยืนนี่ก็ลึกแล้วสระหน้านาที่ไม่อันตรายเออเออล้มล้มล้ม
เมียน ก็ไม่เนี่ยดิเหตุการณ์มันมักจะเกิดแต่สระหน้านะ
ยังไงเวลาเนี่ยเนี่ย
ระวังยุบเด้อ
เนี่ย มันมองตรงนี้มันลึกไงมันก็จะได้ฝังหลักตรงนี้สูงสูง
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
จ้ะ
ก็หลักเก่าแล้วนี่แหละเราฝังฝังให้มันสูงขึ้น
จ้ะ
เราก็ดึงมาดึงไปใส่อันเก่าแล้วนั่นแหละ อืม ทีนี้วัวควายมันก็เดินมาแค่สุดนั้นมันเดินมานี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมแล้วก็ปลูกของอย่างนี้มันก็ขึ้นไม่ได้ควายนะฮะมันจะขึ้นมันก็ลำบากอยู่นะขึ้นมากินนะเพราะว่ามันชัน
ใช่ แต่ถ้ามันหิวมันก็มาแหละ
มันก็จะขึ้นตรงนั้นน่ะได้น่ะน่ะ
ใช่ครับ โอเคก็ เท่านี้ก่อนละครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรโดดเด่นเราก็จะถ่ายอีกนะ
อันนี้ อันนี้จะตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ลงไปกินน้ำวัวน่ะมันมาไม่ได้อยู่แล้วล่ะวัวน่ะ
จ้ะ
แต่ว่าควายนี่เราไปนั่งเฝ้าอยู่มุมนู้น
ครับ โอเคนะ
แล้วก็ไล่มันขึ้นทางเดิม
เราก็จะกลับกันละ นะ เพราะว่าเรามาดูแล้วก็มาต่อน้ำแล้วนะครับ ทุกคน นี่ก็คือรถตัวแรงของเรานะ
แม่ก็หว่านนี่แหละเนี่ยหว่านเม็ดหญ้าถึงตีนครับนี่แหละแล้วก็หว่านลงไปในสระด้วยหว่านลงไป
คือรถแรงเกินนะ อืมเม็ดหญ้า สุดยอดไปเลยครับ โอเคแล้วเจอกันที่บ้านอีกทีนะทุกคน
หว่านเม็ดหญ้า
บ๊ายบาย